ผักผลไม้นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกิน
สวัสดีค่ะหนูชื่อหญิงกัญญาณัฐรักษาชาชื่อนักกายาค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกชื่อผลไม้ค่ะ
กล้วยน้ำว้าและเชอรี่มังคุด
ส้ม แอปเปิ้ล
ดังๆหน่อยจ้ะ
อร่อยดีและมีประโยชน์
ชมพู่ กล้วย แตงโม เชอรี่ องุ่น มะม่วง สับปะรดมะละกอ สตรอเบอรี่ เลมอน
รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี
ฮะ
ผมชอบกินน้อยนา
ทุเรียน
หมดยัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อแถจะมนละวางวงน้ำจากคุณอะไรคะ
ระวังวง
ณวางวงค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
น้องนีนาคุณสวยค่ะ
อ่ะ
เนี่ยคุณมันเรียกกับมาคุณนี้
อาวุนแล้วอะไรอีก
ไอ้นี้
อาวุนมาน้ำมุ่งถือ อ่ะนี่อะไรคะ
จับอะไรอ่ะ
สับ
สับปะรด
สับปะรด นี่อะไรคะน้องยุ้ยดีนู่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 เลยกูมุนนู่ นี่อะไรคะ
ขุมอน ขุมอน
เอานี่อะไรคะ
นี่เจอรี่ค่ะ
อาเจอรี่ค่ะนี่อะไรคะ
เออ สตรอเบอรี่
เดี๋ยวสิมันดูไม่ได้อะ
สตรอเบอรี่ไหมอะ
ไหนอะ
สตรอเบอรี่เนี่ยสตรอเบอรี่
อ่ะสตรอเบอรี่แล้วนี่อะไรคะนี่นี่นี่ดูก่อน
กล้วยค่ะ
กล้วยนี่อะไรคะ
แตงโมค่ะ
นี่อะไรคะ
เออส้มค่ะ
นี่อะไรคะ
เออ
อะไรนะ ทุ
ทุเรียน
อะทุเรียนนี่อะไรคะ
แอปเปิลค่ะ
อะโปค่ะนี่อะไรคะ เล
เลมอน
เลมอนค่ะนี่อะไรคะ
แตงโมค่ะ
แตงโมค่ะนี่อะไรคะ
อาหุ่นกับไอ้นี้ไง
อาหุ่นอาหุ่นไก่นี่ไงนี่อะไรคะลูกอันนี้ลูกอะไรแล้ว
ไอ้นี้
สาอะไรแล้วอันนี้ลูกอะไรแล้ว
ขา
สาอะไร
ขา
สาลี่
ขาเลยนะ
สาลี่
ขาลี่
อ่าถูกต้องค่ะอ่ะ ขอบคุณคุณมน
ทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์
ค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
ถามพระพุทธเจ้าหนึ่งเกลือ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ชื่อเล่นชื่อนายชื่อแปม
อ่าผลไม้ที่น้องรู้จักมีอะไรบ้างคะ
มี มีทุเรียนค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ อืมบานาน่า
Banana banana คืออะไร กล้วย
กล้วย
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ
อะไรว่า
Rambutan เฮาะ
เรียนบัตถึงเหรอ
แล้วก็มีอะไรอีก Watermelon แตงโม
Watermelon แตงโม
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
อืมอะไรว่า เป็นอะไรวะ
มีอะไรบ้าง Orange ส้ม
Orange ส้ม
แล้วก็ มะม่วงอะไรภาษาอังกฤษ
อืมมะม่วง
Mango
Mango
แล้วก็อะไรอีกที่น้องรู้จักอะค่ะ
อะไรวะ แอปเปิ้ล
โอเคค่ะ อะไรอีก
แล้วอะไรล่ะ ส้ม
โอเคค่ะ แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็
ที่น้องชอบกินนะคะ
อะไรวะ ฮะ
อะไรอีกคะที่น้องชอบกินนะคะ
เอาหุ่น
โอเคค่ะ แล้วก็อะไรอีก
อะไรวะ
เร็วๆค่ะ อย่าคิดนาน
อะไรวะ
โอเค งั้นแค่นี้พอนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
บายบาย
สวัสดีครับผมชื่อนาวาครับเด็กชายบรรณทัศน์นามกุลตาหนอง
วันนี้น้องนาวาจะมาบอกชื่อผลไม้ครับ
ทีนี้ก็ลงไว้เงินคืนผลไม้ครับ
อ่าน้องนาวารู้จักผลไม้อะไรบ้างครับ
องุ่น
องุ่น
แอปเปิ้ล
แอปเปิล
สตรอเบอรี่ กล้วย ต่อไปจอ มังคุด
มังคุด
มังกรครับ อะไรนู่นเนี่ย
แก้ว
มังกร
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัชพรถาวรค่ะหนูชื่อเล่นชื่อน้องใบบัวค่ะ
น้องจะมาบอกชื่อผลไม้ที่น้องรู้จัก
หนูจะมาบอกชื่อผลไม้ที่หนูรู้จักค่ะ
อะไรมั่งบอก
ลำไย
เออ
ชื่อกะ
อะไร อะไรเลย หยิบผลไม้อะไร
ชื่อกะ
ส้ม
สตรอเบอรี่
เออถึงอะไรเลย
ชื่อกะส้มเป็น
อะไรเลย
ชื่อกะลำไยเฟสกะสตรอเบอรี่
มา
เด่นทำมันนี้ทำมัน
หนูอ๋อ
หรือว่า
อะไรเลย
ซึ่งกะหนึ่งกองซึ่งกะทุเรียนซึ่งกะมะพร้าวซึ่งกะน้ำพร้าวซึ่งกะ
เออ
ให้กาน้ำซึ่งกะน้ำเย็นซึ่งกะน้ำ
ไม่ใช่ผลไม้ มะละ
มะละกอ
เออเป็นอะไรเลยเอาตะกี้ก่อนตะกี้ก่อน
ฮะ
ลูก
องุ่น
เออ
ค่ะ
ชื่อ
ชื่อเด็กหญิงกัญญาพรไหลน้ำ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อปีใหม่
เอาพี่ปีไม่มาบอกชื่อผลไม้ที่พี่รู้จักนะ อ้าวพี่รู้จักอะไรมั้ง
จากผลไม้
ชื่ออะไรมั้งผลไม้ อะไร อะไรมั้งคะ อยากกินมือค่ะ
มามาไปกัน
สตรอเบอรี
สต่รอเบอรี่
อยากกินมือค่ะองุ่น
องุ่น
ส้ม
ส้ม
มังคุด
มังคุด
เป็นอะไรเลย ทุเรียน
ทุเรียน
เงาะ
ฮะ
สับปะรด
สับปะรด
เป็นอะไรเลย
สตรอเบอรี่
โอเค แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อเด็กหญิงยายาน้องไผ่นำ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อน้องวันไหน
น้องวันไม่มาบอกชื่อผลไม้นะที่น้องรู้จัก มีอะไรมั้งคะ
แอปเปิ้ล
อู้เก่งตึง
สตรอเบอรี่
อู้ตึงอะไรเลย มังคุด
มังคุด
ที่น้องเคยกินนั่นแอป
แอปเปิ้ล
โอเคองุ่น
องุ่น
ส้ม
ส้มส้มโอ
ส้มโอ
ส้มโอ
ตึงอะไรเลยทุเรียน
ทุเรียน
ตึงอะไรเลย อะไรเลยลูก เงาะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ย่า สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชื่อจีดัตค่ะชื่อเล่นน้องนับตังค่ะ
น้องน้ำตังจะมาบอกชื่ออะไรลูกวันนี้
ชื่อผลไม้ค่ะ
มาค่ะน้องน้ำตัง รู้จักผลไม้อะไรบ้างคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่เลยเหรอ
ค่ะ
อะไรอีก
กล้วยค่ะ
กล้วยอะไรอีกคะ
ส้มค่ะ
อะไรอีกคะ
องุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ชื่อ
เด็กชาย
ใช่
นภรุต
นักไว้รถ
อินดำ
ตั้ม
น้องรู้จักผลไม้อะไรบ้างครับ
แตงโม
แตงโมแล้วอะไรอีกลูก
ผลไม้
แล้วก็ มีอะไรอีก
ผัก
ไม่ผลไม้กล้วย
กล้วย
ส้ม
ส้ม
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล